ยาวจัดยาวจัดยาวจัด
จังหวะว่ะ
โอ้ยจังหวะโอ้ยยาวจัดอะต่อยกลางเนี่ยแป๊บแต่มีแต่ตัวกลางเลยเนี่ย
โหลหาดี
เออบัมบัม
ๆ
กูเตรียมด่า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 แล้วกูเตรียมด่า กูเตรียมด่าแล้วกูเตรียมด่า
โอ้ย ต่อย
เฮ้ยเราเตรียมไหว
สองพันยี่สิบสามกูลงสนามลุยถ้าเกิดไม่สนิทมึงอย่าไปหาคุยถ้าเกิดมึงพอว่าจะมีปัญหากูไม่ฟังหมาคุยกูไม่มีเวลามึงจะไปนะไอ้สัตว์ไปหาทุย มองไปสัตว์เก่งแต่มึงเหม็นกุย ทรงมึงอย่างกุยทุย ถ้ามามึงขาดถ้ามึงลุยไล่คุณภาพ
ใครถือมึงที่ห่าง สองพันยี่สิบสาม พุทธศักราชนี่แก๊งกูมาแรงสัตว์ตาแดงจัดพุทธนินจาแก๊งมึงอะแม่งมาแรงสาบ Underground rising กู king underworld ทิ้งปริศนามึงตามหาก็ไม่เจอแย่ไม่เคยออกนี่มึงตื่นหรือละเมอไม่มึงบริการกูเหมือนจะเป็นน้ำบำเลออ๋อกาลสินมาถึงขอนแก่นกูแบกวางใส่กระเป๋าเข้ามาใน บี เค เค โดนกี่ว่าฟังตั้งแต่รอไปคำไว้ก็พอ Bitch now I'm on my way ไม่ได้อยู่ในสายตามึงไม่ได้สามคันเมียมึงอยากมีเพศสัมพันธ์สาดหน้ามึงเหมือนเล่นสงกรานต์เกมนี้กูคือเทพสงคราม